กราบสวัสดีครับเราเทรนเนอร์ทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Emperor Blazing นะครับโอเคทุกคนต่อจาก part ก่อนเราก็ได้ระเบิดถ้ำแล้วนะ เราได้ไปเอา item หนึ่งมาทำให้ถ้ำมันทางเปิดนะ นี่เป็น item นี้นะ โอเคเราจะลุยในนี้กันใน part นี้ เราต้องไปตีกับทีมแมกมานะ เดี๋ยวผมขอใช้ item ก่อน กันการเจอ Pokemon Repel นี่มันระดับน้อยไปนะ เราน่าจะมีที่แรงกว่านี้นะ นี่ Super Repel ไป มันจะทำให้เรานานขึ้นกว่าจะได้เจอ ต้องเรียนท่า Strength ด้วย ที เอ็ม สี่ Strength อ๋อมีเรียนได้อยู่สามตัว วินดี้เลยนะ เอ้ย มันยังเป็นการ์ดี้อยู่ร่างแรก อืม แต่ว่ามันใส่ท่า Rock Smash ไว้อยู่อะ เปลี่ยนกับอะไรไปดีเนี่ย อืม เอานี่ออกแล้วกัน เปลี่ยน Flamethrower ออกนะ ไป ดัน โอเค บุกฐานทัพ ไม่เชิงฐานทัพหรอก แต่เราต้องมาตีอ่ะ part ก่อนนี่มันจะมีเหตุการณ์ในนี่อยู่นะ เหตุการณ์ที่พวกทีมแมกมากับทีมโอคาต้องการไปเอาหินนะ หินแดงหินฟ้าเพื่อมาปลุก Pokemon ตำนานนะทุกคน มึน โอเค ล่วง ภาคนี้นี่แชร์เวลทางปาร์ตี้นะ ค่อนข้างจะสะดวกสบายในการเก็บ เก็บเลเวลกับ Pokemon อ่า ลุยต่อ ไอเทม เอ้ย มีรูถ้ำด้วยแฮะ เจอทางออกละ แป๊บเดียว โดนท้าสู้แงมๆ มา battle start ตัวเดียว Psychic level หกสิบแล้ว หกสิบสอง มา ตัวเดียวเหมือนเดิมนะ มี skill Intimidate Psybeam ใช้พลังจิตกับเจ้าตัวนี้ไม่ได้ แล้วตัวนี้มีแต่พลังจิต อืม ตัวนี้แล้วกัน Dragon Pulse โอเค แก้พิษก่อนนะ แก้พิษด้วยผลไม้ก็ได้นะ เออ อันไหนเนี่ย นี่ผลไม้นี้ช่วยในการแก้พิษ อืม เพิ่ม เอช พี อันนี้ พี พี นี่ เอช พี เพิ่มไป เพิ่มทีละสิบ เสียเวลา ลุยเลยดีกว่า เอ้ย โอ้ย แป๊บนึงเราต้องไปทางไหนเนี่ย หลบมันหน่อย ขี้เกียจจู้ มีทางลง ทางออก ทางนี้ไปไหน ตรงนี้น่าจะมาสู้แค่เอาไอเทมนะทุกคน ไม่เอา เราไปทางนู้นเลยดีกว่า เราต้องทำแบบรวดเร็วนะ จะไม่เสียเวลา ฉีดไปก่อน อ่า Battle Start ตัวเดียว โอเค หกสิบเอ็ดแล้ว เลเวล เจอรูถ้ำอีกแล้ว พี พี Max แล้วก็มีคนดักหนึ่งคน โอเค ไม่ชู ออกมาที่เดิมดีกว่า Battle Start Psybeam เรียบร้อย Pokemon เราดูแข็งแกร่งมากเลย ทีมแมกมานี่มันเอาสิ่งของอุปกรณ์มาสร้างที่นี่แน่เลย มันต้องการทำเป็นฐานทัพใช่ไหม หลังจากที่ครั้งก่อนมันทำไม่สำเร็จนะ ที่เราไปจัดการมัน ที่ร่วมมือเป็นพันธมิตรกับแก๊งกับขวานะตอนนั้น โอเค ชู่รัวๆนะแถวเนี้ยทุกคน อือหือ ล่วงไปแล้ว โอเค โดนขึ้นพลังของเราซะ เรียบร้อย ไง รุย เฮ้ย อันนี้เป็นหัวหน้าหน่วยปะเนี่ย คิดจะไปหาบอสเลย ต้องข้ามศพฉันไปก่อน มา Battle Start เจอกับหัวหน้าหน่วย ประมาณเชิงๆแบบพวกเลขาอะไรแบบนี้นะทุกคน โอเค ไม่เปลี่ยนแล้ว อือหือ ถ้าเมื่อกี้ออกอีกหมัดมันตายเลยนะ โอเค ออร่าสเปียร์ไป อุ้ย ท่าที่เราไม่ชอบเลย ล่วงเลยเหรอฮะ โอเค เรียบร้อย เก่งอยู่นะเจ้าคนนี้ ชุบชีวิตกัน เราน่าจะมีไอเทมติดมานะ ล่วงไปหลายตัวเลยอะ เราน่าจะใกล้เจอตัวบอสละ อืม Max Potion ไม่เอา น่าจะมีนี่ Hyper โอเค ไป ลุย Max Revive น่าจะถึงบอสละ นี่เจอแล้ว มันกำลังจะปลุกกาดอนนะครับทุกคนตรงจุดนี้ กาดอน เจอกาดอนแล้ว มันเจอกาดอนแล้ว มันจะใช้หินนะ ใน part ก่อนอ่ะ มันได้หินสีฟ้ามานะเจ้าเนี่ย เหมือนมันเอามาผิดอ่ะทุกคน ในการปลุกกาดอนอ่ะ มันต้องใช้หินสีแดงนะ ถึงจะควบคุมได้ แต่ว่าการใช้หินสีฟ้า มันเป็นการแบบทำให้โปเกมอนคลุ้มคลั่งมากกว่านะ ประมาณนี้ นี่กาดอนถูกปลุกแล้ว พร้อมกับความคลุ้มคลั่ง เอ๊ะ ไปไหนแล้ว หน่อยแน่ อุตส่าห์เจอกาดอน อืม ฉันเอาหินสีมาผิดแล้วเนี่ย เพิ่งจะรู้ตัวหลังใช้นะ <laughs> โอเค มา เจอกับหัวหน้าทีมแมกมา เจอกับเจ้าแม็กกี้ ใช้ตัวเดียวเองเหรอ ปกติมันต้องใช้เยอะนี่หว่า อ๋อ สามตัว มีบาคุฟุนด้วย อือหือ เทคเรามานะ โอเค ไม่เปลี่ยน โดนไปสามหมัด อุ้ย โอเค เรียบร้อย จัดการได้แล้ว เดี๋ยวมันต้องตามจับกาดอนต่อนะ มันจะตามกาดอนไป โอเค เสร็จภารกิจของเรา เฮ้ย เราเข้ามาจุดเดิมปะเนี่ย โอเค สตาร์เพลสนะ มาโผล่นี่ มีไอเทมอะไรอีกไหม Accept Rope โอเค ได้ไอเทมมาใช้เลยแล้วกัน เชือก เชือก เชือกเราน่าจะมีนะ เจอแล้ว ออกไปกันเลยนะทุกคน โอเค ถึงจุดนี้เรียบร้อย เราต้องไฟล์กลับไปที่ เฮ้ย เราต้องไปที่เมืองชายฝั่งก่อนดิ นี่ เราจะมารับรู้การขโมยเรือ นี่นะ กำลังมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ มาสัมภาษณ์ เอ่อ คนนี้นะ แคปสเติล แคปสเติลเนี่ยเขาเป็นผู้ที่เหมือนกับเขียนแบบโครงสร้างของเรือ เป็นผู้สร้างอะไรประมาณนี้นะ เกี่ยวกับเรือ ตอนนี้เขาก็ได้สร้างเรือที่เขาเขียนแบบไว้ใน part ต้นๆที่เรามาหาแล้ว ที่เราได้มาหา ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ก็เลยมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ เรืออยู่ด้านในนะ ประมาณนั้นในตอนนี้ อ๋อตอนนี้ มีเอ่อหอเขาเรียกอะไรทรโขงจากข้างในนะแจ้งมา ว่ามีทีมอควาบุกเข้าไปนะทุกคนบุกเข้าไปข้างในเพื่อจะขโมยเรือ ดูสีหน้าดิ <laughs> จะโดนขโมยเรือนะขอความช่วยเหลือจากเรานะตรงนี้นี่ไงเจอจริงๆด้วย เป็นทีมอควาพวกเราก็ต้องมีเรือสิ <laughs> นายมาท้าไปแล้วล่ะเราจะไปที่เลลี่โครฟซิตี้ฟูไปฐานทัพมัน ไปแล้ว ได้โปรดนั่นคือ เอ่อเรือหมายเลขหนึ่งของเรา เราเพิ่งสร้างเสร็จเองนะ ช่วยไปตามกลับมาทีนะมันเป็นเรือดำน้ำนะครับทุกคนเรืออันนี้ ผมขอแวะฮิวก่อนเดี๋ยวเราจะไปตีทีมอควาต่อเลย เราจะตบทั้งแมกมากับอควาเลยนะ part นี้ อ้าวไปเซิร์ฟเฉยเราจะไฟ ต้องมาที่นี่ อืม เหตุการณ์มันจะค่อนข้างเยอะแยะนะ ไม่ฉี่แล้ว ฐานทัพมัน อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเหมือนวิ่งไล่กวด ซ้าย บอกซ้ายแต่เข้าขวานะ ตรงนี้ปะ เอากลับมาที่เดิมอ่ะ เฮ้ยกลับมาที่เดิมทุกคนแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้อันกลางไม่ได้ไปอันนี้อ่ามาโผล่นี่ฮะ มันคือเจ้าเมรุไม้มันไม่ใช่โปเกบอลนะ มันหลอกเรา เจ้าบ้าบังอาจบังอาจมาก โอเค อ่ามาสเตอร์บอลเลยทุกคน กับนักเก็ต ว่าแต่เราต้องไปทางไหนเนี่ย อันนี้กลับมาตรงเดิม อืม อันกลาง แสดงว่าไม่ได้มาตรงนี้แน่เลย ต้องมาทางที่โดนท้าสู้สินะมา double เลยนะเราอะ เพื่อความรวดเร็ว เราจะตีอย่างรวดเร็ว อืม โอดินเราต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ มันตีใส่เจ้าหมาปูเชน่าไม่ได้ เฮ้ยแต่มันเป็นร่างสองแล้วนี่มันเป็นกาเอน่าแล้วนะ ลุม โอเคน่าจะเหลืออีกตัว เรียบร้อย เดี๋ยวเราชุบชีวิตก่อนนะ ชุบมาเพื่อให้มันได้เวลด้วยนะเวลาเราชนะการต่อสู้ อ๋อมันไม่ได้ตายนี่หว่าคิดว่าตายลืม ฮิวดิ ใช้ผลไม้ดีกว่า มีอยู่ไหมนี่พิษ โอเคลุยกันต่อ มาโผล่นี่เอ้ยเกือบละ ไปตรงนี้หรือเปล่า เน็ตบอลนะ มีสองจุด โดนท้าสู้อีกแล้วมั้งเนี่ย ตัวแรกเป็นไคริวดีกว่า เอ้ยเจอทีมอควา ใช้สายฟ้าดีกว่า มาฉันรู้อยู่แล้วว่าเราต้องสู้ตรงนี้ เอ้ยโอ้โหท่าแรกเป็นท่าเขา สลับท่าก่อนเอาสปาร์คไว้แรกเลย นี่เรียบร้อย เอาสปาร์คขึ้นท่าแรกนะ เพราะว่าผมชอบชินกดท่าแรกนะตรงนี้ สองตัว สปาร์คแล้วก็ ให้จำคลิก โอเคลงคู่อย่างรวดเร็ว นี่เราเป็น double team สีฟ้านะ ลูคาดิโอก็ตัวสีฟ้า สิงโตก็สีฟ้านี่เรามาเจอกับเจ้านี่นะ อันนี้ก็เหมือนกับพวกรองหัวหน้าอะไรแบบนี้นะ มันก็หัวเราะนะดีใจ มันบอกว่านายมาช้าเกินไปแล้วล่ะบอสของเรา ได้ลงไปในเรือดำน้ำแล้วอีอีฮี นายมาไม่ทันแล้วล่ะ ประมาณนั้นนะทุกคน เหมือนมันน่ะ จะสกัดเวลาให้บอสมันหนีจากเราได้นะ เพราะว่าตอนนี้บอสมันอยู่ในเรือดำน้ำแล้ว Overcharge ไปเลย เป็นท่าที่แรงแต่ถ้าใช้จะติดสายฟ้า โบทบิทเหรอ เปลี่ยนกับ Overcharge ดีไหมทุกคน Overcharge มันแรงก็จริงแต่มันติดอ่ะ อืม เปลี่ยนกับ Thunder ไป Thunder เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่ละ ไม่เปลี่ยน ลองท่าใหม่เลย อ๋อมันคล้ายๆท่า วนแท็กเตอร์เหมือนกันนะ ออร่าสเปียร์ ดราก้อนเพา อือหือ เราล่วงก่อน โอเค เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ทันแล้ว บอสของเราได้ออกเรือไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า มีหน้ามาหัวเราะเองนะ เสียใจด้วย นายน่ะมาช้าไป บอสมันไปแล้วอ่ะทุกคน เรามาแค่นี้แหละนะ ในนี้หมดภารกิจนาทีละ เดี๋ยวลองใช้ไอเทมไอ้นี่ใช้ได้ไหมเนี่ย เชือก จะโดดออกเลยนะ อื้อหือ เชือกออกไม่ได้ด้วย ต้องวิ่งกลับ อ้าว ต้องไปไหว้ตั้งแต่ต้นทางนะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ให้เราเจอกับทีมไอ้นี่อีกนะ ทีมแมกมาอีก ทั้งทีมแมกมาแล้วก็ทีมอควาเลยนะ ตรงนี้เราก็เลยไม่ต้องไล่ตามมัน เดี๋ยวเราเดินทางของเราต่อเลย พอเราถึงตรงนี้แล้วอ่ะ เราสามารถเดินทางไปยังยิมที่เจ็ดได้เลยนะทุกคน นั้นเดี๋ยวเราไปยิมที่เจ็ดกันเลย ตรงนี้ เอ้ย มีถ้ำด้วยเหรอตรงนี้ ปกติไม่มีถ้ำนี่หว่า ลงไปดูหน่อย เป็นถ้ำอะไร ถ้ำอะไรอ่ะ มีถ้ำด้วยเหรอ ปกติไม่มี เออ เหมือนเป็นลูก ลูกกระจอกของทีมแมกมากับทีมอควานะทุกคน กำลังจะสู้กันด้วยซูแบทเหรอ เออ กำลังจะต่อสู้กันทุกคน แต่ว่าเรามาขัดก่อนนะ จากศัตรูเป็นมิตรนี่เลย ประโยคนี้ทุกคน อืม เฮ้ย เอาจริงดิ นี่เราแค่เข้ามาดูเองนะ เข้ามาเจอแล้วอยู่ๆจากจะสู้กันก็ ก็กลายเป็นมาลุมกับเรา ไล่เราออกไปอีก อะไร อ๋อ โอเค เหมือนสามารถซื้อของจากมันได้ ประมาณนั้น นี่มีของขายต่างๆเลยนะทุกคน งงตรงจุดนี้ มันก็ขายของนะ เหมือนต่างคนต่างขายของอะ่ะ เราก็สามารถมาซื้อไอเทมจากสองคนนี้ได้ ประมาณนั้น โอเคทุกคนผมจะไม่ซื้อนะไอเทม เพราะว่าภาคนี้ผมรู้สึกว่าเราเล่นระดับง่ายแล้วอะ และไอเทมเมื่อกี้ก็ไม่มีไอเทมที่ผมต้องการนะ อืม repel ระดับอ่อนกึกไปก่อน สองตัวแรกเอาเป็นโอดินดีกว่า โอดินกับหมาสายฟ้า เฮ้ย เป็นสิงโต คิดว่ามันจะ double battle นะ สรุปสู้หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเหรอ อ้าว อีกคนหนึ่งมันไม่หันหน้ามานี่หว่า อันนี้เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปอีกเมืองหนึ่ง ต้องมาทางน้ำ เรามีท่า Dig อยู่นะ เอ้ย ยังไม่ได้นี่หว่า ผมจำสลับภาคแน่เลย อืม ยังไม่มีทุกคน ภาคไอ้นี่หรอกที่เราได้ท่า Dig มา ภาค Fire Red เอเด็กชั่นอะไรนะ อ่า พูดถึงท่าดำน้ำ อ๋อ เขาสามารถสอนเราดำน้ำได้ อ่า นี่ไงเรามีบูแซดอยู่ ให้เขาใช่ไหม แลกไอเทมบูแซดกับ Water Stone แต่เราอยากได้ Fire Stone อะ เพราะเราอยากให้กาดีวิวัฒนาการนะ ไปหาซื้อแล้วหาซื้อไม่ได้นะ ในเมืองนั้น เดี๋ยวก็คงเจอทุกคน ในเกาะนี้นี่มีแค่ต้นมะพร้าวสามต้น โอเค มาถึงเมืองใหม่แล้ว เมืองนี้จะมียิมด้วย เดี๋ยวเราตียิมกันเลย ยิมนี้น่าจะเป็นยิม double battle นะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิด ยิมของสองพี่น้อง ฟุกับฟูปะวะ <laughs> ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อมันไปละ แต่รู้ว่ามัน เอ้ย นี่ไง กดเร็วไปหน่อย เปลี่ยน High Jump Kick ออก Sky Uppercut แทน กดเร็วไปหน่อยนะ แต่ช่างมันเถอะ มาลุยกันต่อเลย เดินหลบหลังไป ตรงนี้เราต้องไปขวาก่อน เพื่อไปเปิด เปิดสวิตช์นะ ถ้าเราไปซ้ายก่อนอ่ะ มันก็ต้องกลับมาขวาอยู่ดีนะทุกคน เพราะว่าทางซ้ายนี่มันจะแบบถูกปิดทางเดินอยู่นะ เราต้องมาทางขวาก่อน มาแบบ double battle เลยทีเดียว Overcharge แล้วก็ Psybeam โอเค ติดช้าไปซะแล้ว ถ้ารุนแรง รุนแรงที่แลกกับการที่เราต้องติดช้านะ อันนี้ต้องยังไม่ได้ต้องกดอีกที โอเคถ้าเป็นแบบนี้ได้ละ ไม่ฉีดแล้วนี่เราอยู่ในยิมแล้วนะ มาทางนี้ก่อน double ไปเลยอ้าว มาสู้แบบ double ไปเลย สองตัว เขาไปแล้วก็ Psychic หลับเพื่อฟื้น เอช พี หรือ อืมเรียบร้อย จะมาสู้เราได้ไงฮะ เพราะว่าเราเลือกระดับง่ายนะภาคนี้ มันเลยจะมาสู้เราได้ไง <laughs> โอเค เรียบร้อยนะ ถ้าใครอยากตึงนี่ภาคนี้มีระดับยากด้วยนะทุกคน ทางยังปิดอยู่เดี๋ยวผมขอสลับหน่อยให้ทางมันเปิดนะ โอเคทางเปิดเรียบร้อย เฮ้ย ต้องเดินไงนี่อย่างนี้ แล้วก็สลับตรงนี้ต่อ โอเคไปลุย น่าจะถึงตัวยิมละตัวบอสละ นี่เจอละฟุกับฟู เราแก้ช้าให้ Pokemon ก่อนนะ part นี้นี่ผมค่อนข้างเดินทางรวดเร็วนะ รักษาเวลานะ โอเคพร้อมสองตัวของเรา สองตัวนี้แหละมาสู้กันเลย ดูดิทุกคนหน้าตาไม่ต่างจากกันเลยนะแค่ผมอะต่างกันแค่ผมอะ มีจะงอยกับมีจะงอยออกมากับไม่มีนะ มาเจอกันลีดเดอร์เทสกับลิซ่า นี่ลิซ่าแบ็คพิงค์หรือเปล่า สายฟ้าไปแล้วก็ Psychic ไป โจมตีตัวขวาไปก่อนนะ ตอนนี้เป็นพลังจิตคู่เหรอ เหมือนเดิม โอเค เล่นขวาไปก่อนเลย อือไม่ร่วงมันรอด combo คอมจอยเราได้ไงวะ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ต่อให้ Pokemon ยังเหลืออีกสองตัวมันก็ไม่สามารถเอาลงมาช่วยตัวนี้ได้นะทุกคน ถ้าเอาเลด ดีอยู่นะเอาเลดแต่ว่าผมไม่ชอบอะถ้ามันใช้แล้วมันชอบแบบใช้ต่อเนื่องนะทำให้มึนด้วย เอ้ยมันเอาลงมาสู้ได้ไงอะหรือว่าเมื่อกี้มันยังล่วงไปไม่ครบสามตัวหรอ มันน่าจะสามแล้วดิ เนี่ยตอนนี้ต้องเอาลงมาสู้ไม่ได้แล้ว เอ้ยมันยังเอาลงมาสู้ได้ อืม ไม่เป็นไรลงสู้ได้ก็ไม่เป็นไร เราคำนวณผิดพลาดเราคิดว่ามันเอาลงมาสู้ไม่ได้นะ น่าจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วมั้งทางนี้ Surf ใส่ไปเลยแล้วก็ Dragon Pulse แล้วก็เปลี่ยน Pokemon ดีกว่า พลังจิตตีใส่พลังจิตมันไม่ค่อยแรงนะ โอเคเรียบร้อย ชนะแล้วทุกคน อุ้ยได้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะเมื่อกี้ ได้แมดเบด ที เอ็ม ศูนย์สี่ ด้วย ถ้าคาใหม่ แล้วก็แลกโปเกเนฟ สรุปแล้วเราตีขวาไปไม่มีประโยชน์เลยนะเมื่อกี้ ยังไงมันก็ยังเอาลงมาต่อเนื่องได้นะเมื่อกี้ น่าจะเป็นกฎของยิมมันแหละ โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH จะขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก่อนจะจากกันไป นี่ได้เข็มกัดหัวใจมานะ มิดเบดมั้ง เข็มกัดนี้ เราก็เหลืออีกแค่เข็มกัดเดียวเท่านั้นนะ เราก็จะพิชิตภาคนี้ได้แล้ว เอ้ย เราก็ต้องไปสู้ลีกก่อนสิ <laughs> โอเคไปก่อนแล้วทุกคน bye bye สวัสดีครับ